ซ้อมความเข้าใจการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กคกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสี่ ทับเวียนสี่สองเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอย่างรวดเร็ว สามารถก่อหนี้ผูกพันและเบิกจ่ายเงินได้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ กรมบัญชีกลางจึงออกหนังสือซ้อมความเข้าใจการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง กรณีใช้จ่ายจากเงินงบประมาณให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กคกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับเวียนสามเจ็ดหนึ่ง ลงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนที่ร่างพระราชบัญญัติจะผ่านการพิจารณาของรัฐสภาให้หน่วยงานของรัฐเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างในขั้นตอนที่เป็นเรื่องภายในของหน่วยงานของรัฐไว้ก่อน เช่น การกำหนดรายละเอียดหรือคุณลักษณะเฉพาะ คุณสมบัติผู้เสนอราคา เงื่อนไขในการจัดซื้อจัดจ้างรูปแบบและเนื้อหาของสัญญาที่จะลงนามเป็นต้น หนึ่งจุดสอง การจะถือว่าหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินก็ต่อเมื่อคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติได้พิจารณาร่างเป็นรายหน่วยงานและมีมติเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ก่อนนำเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระสอง หนึ่งจุดสาม เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณแล้ว สามารถดำเนินการประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี จนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้างไว้ก่อนได้สำหรับขั้นตอนการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือได้ก็ต่อเมื่อพระราชบัญญัติมีผลใช้บังคับและได้รับจัดสรรงบประมาณ หนึ่งจุดสี่ ให้หน่วยงานของรัฐที่จะจัดซื้อจัดจ้างกำหนดเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวนการจัดซื้อจัดจ้างว่าจะมีการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงได้ก็ต่อเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีผลใช้บังคับ และหากไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หน่วยงานของรัฐสามารถยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นได้ หนึ่งจุดห้า การบันทึกข้อมูลในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี จี พี กรณีได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณแล้วก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระสอง หน่วยงานของรัฐสามารถบันทึกข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างได้ทันทีโดยไม่ต้องระบุรหัสงบประมาณและรหัสแหล่งของเงิน และเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณมีผลใช้บังคับต้องบันทึกรหัสงบประมาณและแหล่งของเงินที่สำนักงบประมาณกำหนด ให้แล้วเสร็จก่อนลงนามในสัญญา หรือข้อตกลงเป็นหนังสือ สอง กรณีที่ไม่ได้ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณ เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้มีอำนาจในการพิจารณางบประมาณตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับประกาศข้อบัญญัติข้อกำหนดหรือแนวทางปฏิบัติ ว่าด้วยงบประมาณของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ แล้วให้หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้าง ทั้งนี้ตามในหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด ที่กคกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับเวียนสี่หนึ่งสี่ ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังเขต สี่ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด